ในโลกกว้างที่แสนกว้างใหญ่นี้ ยังมีครอบครัวที่แสนดี และขยันทำงานมากๆอาศัยอยู่ พวกเขามีวัวชื่อบริออนกาและลูกสาวชื่อคาโรชกาพวกเขาควรจะมีชีวิตที่มีความสุขไม่พบเจอหายนะ แต่ความตายก็มาเคาะถึงประตูบ้าน แต่ความตายก็มาพรากพ่อแม่เธอให้ไปอยู่อีกโลกหนึ่งจากเธอไปตลอดกาลดังนั้น Kroshechka Khavroshechka จึงกลายเป็นเด็กกำพร้า จะมีก็แค่เพียงวัวตัวนี้เท่านั้นที่จะอยู่เป็นเพื่อนเธอ และในตอนนั้นเองก็มีคนขี่เกวียนผ่านมาเยบอบิลิกดูนั่นสินั่นวัวนี่นะยังไม่แก่มากนะเจ้าของก็ไม่มีด้วยเยี่ยมไปเลย
ฉันเอาเจ้าวัวนี่และเด็กไปอยู่ที่บ้านดีกว่า <laughs> นี่ที่ของแก
ใหญ่ป้าบอบิลิกมีลูกสาวสามคน คนหนึ่งมีตาเดียว คนหนึ่งมีสองตา และอีกคนมีสามตา
นี่คือเด็กกำพร้าที่มีชื่อว่า Kroshechka Khavroshechka และนางจะอยู่ด้วยกันกับเรา ครอเชสกาคาโรชกาเหรอ
คโรชกาคโรชกาเหรอ พ่อแม่มองลูกสาวของตัวเองมาจากอีกโลกหนึ่ง เราจะช่วยเธอได้ยังไง คาโรชกา นับจากนี้ต่อไปก็มีแค่วัวเท่านั้นที่จะเป็นเพื่อนเธอ คาโรชกา
คาโรชกา คาโรชกา
พวกเขาตีฉันเบรียนก้าเขาห้ามกินข้าวเขาห้ามฉันร้องไห้ด้วยอะ อย่าร้องไห้เลยคาโรชกา เข้ามาในหูฉันนี่มา ไม่ต้องสนใจใคร คาโรชกาลูกรักของเรา คาโรชกา
อ๋อ
คาโรชกากลายเป็นสาวสวยไปแล้ว
ทำไมแก้มถึงแดงก่ำขนาดนี้ และทำไมผมเปียยาวแบบนี้ และทำไมตาถึงเป็นประกายขนาดนี้
ยายป้าบอบิลิกได้แต่คิดว่า หญิงสาวสวยขึ้นในชั่วข้ามคืนได้ยังไง มีใครคอยช่วยเธอหรือเปล่านะ เธอจึงมอบงานยากๆให้กับเด็กสาวได้ทำ
ไปถอผ้าลินินฟอกขาวบิดให้เป็นหลอดส่งตอนเช้า
แล้วก็ส่งลูกสาวเธอเยตาเดียวให้มาคอยเฝ้าไว้ บอบบิลิกับลูกสาวของเธออิจฉาที่ฉันสวยเขาอยากให้ฉันทรมานเขาหาแต่งานยากๆมาให้ทำทั้งนั้น
คาโรชกา ใครกันนะมาคอยช่วยแกให้กลายเป็นคนสวย
พี่คะ เดี๋ยวหนูมัดผมให้นะคะ หลับตานะคะหลับตา ลง อย่าร้องไห้เสียใจไปเลยคาโรชกาเดี๋ยวฉันจะช่วยเธอเองเข้ามาในหูฉันสิไม่ต้องสนใจใคร ยายป้าบอบิลิกคาดหวังในคำตอบแต่ก็ไร้สาระจริงๆยายตาเดียวไม่รู้อะไรสักอย่างเลย ยายป้าบอบิลิกสั่งยกเลิกงานบ้านที่เธอทำอยู่แล้วมอบตะกร้าผ้าลินินให้เธอใหม่ห้าใบ แล้วส่งยายสองตาลูกสาวของเธอไปคอยจับตาดูเอาไว้ หลับตานะคะหลับตา ลง ยายสองตาก็ไม่ได้อะไรกลับมาเหมือนกัน บอบิลิกเริ่มโกรธเธอเลยให้งานสั่งงานคาโรชกามากขึ้นกว่าเดิมตลอดทั้งปี หลับตานะคะหลับตา ลงคาโรชกาลืมไปเลยว่าน้องสาวคนสุดท้องคนนี้มีสามตา เธอเข้าไปในหูของวัวเพื่อพาตัวเองไปยังโลกอีกโลกหนึ่งที่ซึ่งพ่อและแม่ของเธอรอเธออยู่ไม่ต้องเศร้านะลูก งานของหนูจบแล้วแต่เราจะเจอกันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วนะ คาโรชกา ฉันเห็นหมดแล้ว วัวนั้นช่วยเธอใช่ไหมล่ะ
เราจะกินวัวของแกเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่ต้องร้องจ้ะคาโรชกาอย่ากินเนื้อฉันนะ รวมกระดูกฉันแล้วเอาไปฝังให้ด้วยนะเอาไปฝังให้ด้วยนะ แล้วต้นแอปเปิลก็งอกขึ้นมาในตอนเช้า ในขณะนั้นเองพระราชาเซเรวิชก็มาล่าสัตว์พอดีเลย โอ้ต้นแอปเปิลอะไรกันเนี่ย เฮ้อ สาวๆมีใครคนไหนที่จะหยิบแอปเปิลให้กับข้าได้บ้างล่ะ
อ๋อ ก็ตัดมาเลยสิ ตัดมันลงมา
นี่เพคะฝ่าบาท
เฮ้อ ไปรวบรวมสาวๆมานะ เก็บข้าวเก็บของเจ้ามาเดี๋ยวข้าพาเข้าวัง
ทูลฝ่าบาท หม่อมฉันไม่มีอะไรเลยเพคะ ขนาดนอนยังนอนบนผ้าคีริ้ว ผ้าห่มหม่อมฉันก็ถักเอาเอง
ของใช้อ่ะข้ามีเยอะแยะ
หยุดนะหยุด แกคิดว่าแกจะไปไหนยายคนเนรคุณ เออยายเด็กนี่แล้วคุณ ฉันเป็นคนเลี้ยงแกมานะยายเด็กนี่แล้วคุณ พระองค์เป็นพระราชาแบบไหนกัน ข้าไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อนเลย
คาโรชกาและพระราชาอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ส่วนอีกโลกหนึ่ง พ่อและแม่และเจ้าวัวบริอนกาก็ร่วมกันยินดีกับคาโรชกาด้วย